ผมมี checklist 12 จุดเนี่ยฮะถ้าบ้านไหนมีครบ
ครับ
12 อย่างก็ต้องหาหมอแล้วครับต้องไปหาอาจารย์กระแตแล้วนะครับ ตั้งแต่เนี่ย
ครับ
เบอร์ 1ก็อาจจะหลอดไฟหลุดออกมาไม่ได้ซ่อม เบอร์ 2ก็มีกล่องข้างบันได เบอร์ 3พรมนะฮะพรมบันไดพรมรับแขกนะฮะเบอร์ 4ก็ตู้ยาระเกะระกะเปิดทิ้งเอาไว้ใต้ตู้ยาก็จะมีกล่องนะฮะมีขวด
ครับ
ยา กาแฟก็ปล่อยเลอะเทอะแก้วกาแฟก็ทิ้งเอาไว้แม้กระทั่งขี้บุหรี่ที่เขี่ยทิ้งเอาไว้นะฮะสายไฟระโยงระยางมีสัตว์เลี้ยงนะครับหรือผ้าที่ตากพัดลมเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่เรื่องเอกสารที่กองเอาไว้
อืม
12 อย่างนี้เป็น checklist ง่ายๆเลยครับเอาไปเช็ค
อืม
ที่บ้านได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณพ่อท่านเป็นเนี่ยเกินครึ่งก็
ครับ
มาหาหมอได้แล้วครับ
ครับ
<laughs> หรือไม่ก็ให้เลือก2ทางคือจะมาหาหมอหรือจะช่วยไปจัดของ
ครับ
ครับคือ 12 จุดเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุสะดุดแล้วก็หกล้มได้
ครับ
นะฮะ
อืม
ครับทั้ง 12 อย่างนี้เลยนะครับ สะดุดกล่องสะดุดสายไฟเดินชนฝาตู้นะฮะหรือว่าแบบไปจับที่ตรงขี้บุหรี่แล้วร้อนแล้วก็สะดุดล้มอะไรประมาณนี้ฮะนะครับ
อืม
เป็นจุดของรกที่ทำให้หกล้มได้นะครับ
ครับ
Keyword น่าจะอยู่ที่รู้ตัวนะคะคุณประสานบางทีแบบเราก็ชินทีละหน่อยว่าเออถ้วยกาแฟมันก็อยู่มุมนั้นของมันอย่างเงี้ยเราก็มองมันผ่านๆอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ อืม
คือท่านอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่ามันมี12จุดพออย่างเราที่เข้าไปช่วยดูแลหรือว่าทางทีมอาจารย์ไตรรัตน์ที่เข้าไปช่วยดูแลไป point ไป spot อย่างเงี้ย เราก็เริ่มมองเห็นถ้าเกิดว่าเอาตัวเลข1ถึง12ออกนะคะบางทีคุณประสานอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็เหมือนบ้านทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราไปวางอย่างเงี้ยค่ะเราจะเริ่มแบบโอ้โฮเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะประเดี๋ยวกี่หมื่นนะคะ20,000แล้วไป50,000อาจจะเป็นแสนได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เริ่มนำมาสู่การตระหนักแล้วล่ะเพราะว่า
ครับ ใช่ๆ ครับ อืมๆ ครับ
ทุกคนไม่อยากเสียตังค์อันนี้จริงค่ะแม้ว่าเราจะมีความสุขกับการเก็บของเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าสุขแบบนี้แล้วต้องเสียตังค์เป็นแสนอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะตัดใจได้ง่ายค่ะลุกขึ้นมาช่วยกัน
อืมๆ ครับ
ครับ
อืม
แบบจัดในหลายมุม12จุดอาจจะเหลือ6จุดอาจจะเหลือ3จุดอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นอยู่ที่
ครับ
keyword อยู่ที่รู้ตัวค่ะคุณประสาน
ครับ อ้อ keyword อยู่ที่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ